เรามาดูกันดีกว่าว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนระบบ physical ของรถเรานั้นเนี่ย รถเราจะแน่สักแค่ไหนไป นี่ไง ตีลังกายิง ตีลังกายิง ครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Cats ใน EP ที่ 15 แล้วนะครับ บอกเลยว่าใน EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมให้คุณผู้ชมได้ทายนั้นเนี่ยว่าผมจะสามารถผ่านใน stage ที่ 19 ได้หรือไม่ฮะบอกเลยว่านี่ครับนี่คือหลักฐานนะเราสามารถผ่านเข้าไปได้ด้วยอันดับที่ 1ซะด้วย เฮ้ย อย่างนี้เราก็มีมงกุฎอยู่ตรง map นะเซ่ นี่ครับดูฮะ เรียบร้อยครับเราไปที่ 19 แล้วครับ คราวนี้เราก็ปลดล็อกของที่มี 5 ดาวไปที่เรียบร้อยฮะ ดูจากความน่ารักมุ้งมิ้งแล้วเนี่ยด้วยรถของเราเนี่ยเป็นรถกลมๆเราเลือกกลมๆเป็น snowman ฮะ โหแถม super box เปิดมา ไหนของ 5 ดาววะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคุณผู้ชมครับนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ในที่สุดเราก็ได้เบรดที่บวกกับ boulder ของเราแล้วฮะ เอาล่ะในเมื่อเรามาที่ stage 19 เนี่ยตามธรรมเนียมเราต้อง test ก่อนว่ารถเราเนี่ยแข็งแกร่งอยู่ใน stage นี้สักแค่ไหนกันเชียวก่อนที่จะไปทำอะไรกันเอ้ยโอ้โห นี่มัน step ไหนเนี่ยมีการกระโดดหลบด้วยครับคุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อครับ แกผ่านมาได้ไงวะเนี่ยรถแบบเนี้ยฮะเอาละ รุนแรงมากๆรุนแรงมากๆแรงเกินไปแล้วนะแก โอ้เอาครับเอาครับเอาเรื่องอยู่ครับคิดว่าแกแรงอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะเจ้าไม้ มันอ่านว่าอะไรว่าไม่ คันนี้ล่ะโอ้โหเหมือนเราเปรียบเลยครับแต่ damage เขาว่า 20,000 เอ้ยเกือบ 20,000 ครับ 14,000 ฮะ ไม่น่าจะสู้เขาได้ต่างกันเกือบเท่าหนึ่งเอาละคราวนี้เราขึ้นไปอยู่บนหัวเขาครับ กระโดดข้ามไปด้านหลังแล้วถอยหลังกลับมามานี่มานี่วับวับวับ เฮ้ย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 เกือบไปแล้วฮะ เปรี้ยงเขาให้มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะข้าจะตีเจ้า1ที2ที3แพ้แต่อย่างนั้น โอ้คุณผู้ชมครับรู้สึกว่า stage นี้เนี่ยรถแบบเดียวผมนี่จะเยอะมากเลยครับเลมอนนาเดอร์เลมอนเนเดอร์ เรียบร้อยครับเสร็จผมแน่นอนฮะ โอ้โหรู้สึกว่ารถที่ใช้เบสนี่จะเยอะเป็นพิเศษครับและคราวนี้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะเฮ้ย โอ้บอกเลยว่าผมทำนายอนาคตได้เลยครับว่าผมเนี่ยต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนแพ้ให้อมขี้หมาเพราะผมใส่หน้าเลยพูดเลย เอาละ เราชนะ5ครั้งครับคันนี้ แกไม่ติดอาวุธอย่างนี้เนี่ยแกก็เป็นเหยื่อให้ข้าระบายอารมณ์ซะโดยดี นี่แน่ มาโอ้โหลอยขึ้นฟ้าลงมาตีมันเรียบร้อยครับต่อให้ damage แกแรงแค่ไหนข้าจะโจมตีแกจากด้านหลัง แกคิดว่าการถอยไปข้างหลังเนี่ยแกจะเอ้ย ไม่นะมันฉลาดเหมือนกันครับเฮ้ยโหเจอคันนี้อีกแล้ว โอ้โห นี่ขนาดมันมีลูกตุ้มมันเดียวเนี่ย damage มันหมื่นกว่าเลยฮะ เรียกว่ารุนแรงมากครับ โอ้โหแรงสุดๆครับแต่ละคันฮะ เฮ้ยรถลูกตุ้มมันจะเยอะไปไหมวะเนี่ย ชนะได้ถึง7ครั้งกันเลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับขนาดผมชนะถึง7ครั้งนะฮะ ผมยังอยู่แค่อันดับที่8เองครับฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาอัปเกรดรถของเรากันสักเล็กน้อยฮะไหนดูซิเราทำอะไรได้บ้างเปิดนี่ก่อนเลยฟริงฟรุงฟริงฟรัง เมื่อไหร่จะมีอาวุธ5ดาวให้ข้าใช้วะ นี่ครับเปิดนี่ฮะ กล่องเราเปิดได้แล้วเราก็ต้องเปิด เฮ้ยอาวุธ4ดาวเฮ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรถแล้วผมเบื่อแล้วรู้สึกว่าลูกตุ้มหมุนมันจะเยอะเกินไป ไหนเฮ้ยโอ้โห เราสามารถปลดล็อกของ5ดาวได้ครับดูโฆษณาสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
A few moments later.
และสิ่งที่เราได้นั้นก็คือ ฟับ เฮ้ยคุณผู้ชมครับ นี่มันคือรถ5ดาวแต่แม่งติดของได้แค่อย่างเดียวเองไอ้บ้ารู้สึกกระจอกจริงๆเนี่ยผมมองว่าถ้าอาวุธเราเนี่ยติดได้อย่างเดียวเนี่ย เราก็สามารถชนะได้นะถ้าสมมุติว่า อาวุธเราแรงจริงๆฮะเดี๋ยวเรามาดูที่เราลงพนันไว้ดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะว่าเราจะได้สักแค่ไหนกัน ผมพนันฝั่งขวาไว้ ดูครับดูจากเลเซอร์และเทอร์โบที่ยิงรถเราถอยหลังทำให้รถของเขาเนี่ยไม่น่าจะเข้ามาโจมตีเราได้เร็วขึ้นแต่มันก็เป็น missile นี่ว่าเอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่า เอาละยิงเปี้ยงหนึ่งดอกครับเสร็จผมแน่นอนฮะเรียบร้อยฮะ นี่คือชัยชนะอย่างขาวสะอาดพูดเลย เอาละครับคุณผู้ชมฮะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาดูรถเราครับว่าเราควรจะอัปเกรดอะไรกับรถเราได้บ้างฮะ อันนี้เนี่ย2ดาว damage เยอะมาก มันก็น่าสนใจนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเอาเจ้านี่มาเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก2ดาวนี่อัพได้แค่เลเวล17 11กับ damage น่าจะได้ประมาณ 4,000 4,000 บวก 6,000 ก็ 11,000 ของเดิมเนี่ย 1,900 1,900 เปลี่ยนเป็น 4,000 ผมว่าอาจจะเป็นการลงทุนที่ดี หรือว่าเราดูรถคันอื่นมาเปลี่ยนดี ไหนดูซินี่3ดาวเนี่ยแกทำอะไรได้บ้างไหนดูซิ หรือว่าผมควรจะ เอาอะไรมาดี ไหนดูสินี่ มันน่าสนใจนะเนี่ยมันบวกเปอร์เซ็นต์ให้ rocket เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่อะไรโอ้บวกให้ border เนี่ยโอ้บวก border แต่ทำไมแกจะชอบบวกให้ border กันจังเลยวะเนี่ย โอ้โหใส่เข้าไปรู้สึกกระจอกงอกง่อยมากเลยครับคุณผู้ชมฮะไว้ค่ามีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านี้ก่อน จริงๆเนี่ยนะถ้ามี 100% เนี่ยผมจะใส่มันเลยฮะ ไหนดูซิว่าตรงนี้เรามีอะไรบ้างโอ้โห2ดาวผมรู้สึกเริ่มขยักขยงมันละ2ดาวนี่มันอ่อน เอาละครับคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าคราวนี้เนี่ยเราจะอัพ damage เพิ่มขึ้นมาได้แล้วครับ เอามาเปลี่ยนแทน ยอมลดเลือดไป 2,000 เพิ่ม damage มาขึ้นหลักหมื่นครับเอาละฮะ พอได้ปุ๊บเนี่ย นี่เลยนี่เลย ไหนเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ ไม่มีตังค์ ไม่เป็นไรครับในเมื่อเราไม่มีตังค์ครับสิ่งที่เราต้องทำคือขายของฮะ แล้วก็ขายของครับไหนมีอะไรให้ข้าขายอีกไหม ผมว่าเราควรจะเร่งเก็บตัวหาตังค์อย่างรวดเร็วครับด้วยการควิกไฟ เอ๊ะ คุณผู้ชมครับถ้าสมมุติว่ามีใครสังเกตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะเห็นว่าฉากหลังมันได้เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือผมคิดเองคนเดียวนะฮะ เอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันข้างหน้าของเราเนี่ยเราจะสู้เขาได้ไหมถ้าให้เดาเนี่ยสู้ได้ครับไป นี่ไง1ที2ทีครับเรียบร้อยครับกินนิ่มฮะและคันนี้โอ้ damage 30,000 กว่าเดี๋ยวนะ รู้สึก missile ของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ damage 30,000ข้าไม่สู้แกหรอกเปลี่ยนดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะคันนี้เนี่ยโอ้ 40,000 ของมันต้องบวกแบบ 100% แน่ๆเลยครับนี่ฮะคันนี้เนี่ยผมดูว่าต่อให้ damage เขา 19,000 เนี่ยเดี๋ยวนะ เลือด 100,000 ใครจะไปตีกับมึงไอ้บ้า คันนี้ก็ดูน่าสนใจแต่เราไม่น่าจะสู้ได้ คันนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะชนะได้ชัวร์ 100% ฮะไป ฟับเรียบร้อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาให้ไวเลยนะ เจ้าคาแผ่น เกือบไปแล้วไหมล่ะ แหมอยู่ๆก็กระโดดไปติดซะอย่างนั้นโอ้คุณผู้ชมครับคราวนี้เราก็กดมาเจอกับรถพิฆาตมารที่ damage เท่าไหร่วะเนี่ยอะ 32,000ตีทีเดียวกูตายพร้อมกับเลือด 95,000 กูไม่สู้มันหรอก ไอ้คันนี้ 9,000 อ่ะ 9,000 สู้ได้ครับไปฮะ นี่ไง1ที2ทีครับเรียบร้อยฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราได้ทำการลองเชิงมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่า stage ที่ 19 เนี่ยมันแน่สักแค่ไหนและเราก็ได้ทำการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่ใส่สติกเกอร์อันใหม่สักหน่อยน่ารักดีเอาละคราวนี้ครับหลังจากที่อัปเกรดมาเนี่ยครั้งที่แล้วเราชนะไปแค่ 7 คราวนี้เหลือ 6 แล้วครับ โอ้เจ้า YNB แดนย่าเนี่ยมันแซงผมไปฮะแสดงว่ารถครั้งที่แล้วมันเนี่ย มันกำลังปรับปรุงอยู่ฮะ เอาละ ข้าจะต้องขึ้นไปติด1 ใน 6ให้จงได้มา ข้าอัปเกรดรถมาใหม่และ damage ข้าเพิ่มขึ้นเยอะแกต้องตายแกต้อง นี่เอาละคันนี้ โอ้ damage มัน 14,000 ครับ 14,000 อะ 14,000 อะ 14,000 เอ้ยเอาละครับ ดูครับดูอย่างนี้ฮะเห็นชัดๆเลยครับว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอนฮะ เฮ้ย ได้แต่นั่งถอนหายใจครับ อันนี้ล่ะ เอาละเราขึ้นไปและเราขึ้นไปติดด้านบนแล้วลงมาให้เขายิง เฮ้ยจะ YNB เสร็จผมแน่ๆครับ YNB ฮะ นี่ไงแกขึ้นที่หนึ่งนะเหรอ เรียบร้อยครับโอ้โหโดนผมโอ้โห แรงไปไหนวะเนี่ย เอาละ แรงมาก โอ้โหแรงสุดๆคันนี้โอ้บังอาจหลบข้านี่ข้าจะกระดึบไปตีแกเปรี้ยง นี่ไงฟาดไปทิ้งหนึ่งทีฮะเข้าไปหามัน สวัสดี คันนี้เราต้องชนะครับผมมองว่ายังไงเราก็ต้องชนะฮะเอาอย่าล้มดิลูก ตีมันตีมัน โอ้โหเฮ้ย damage เขามีแค่ 5,000 ครับยังไงเราก็ชนะฮะ หลายคนนะครับก็บอกว่าทำไมผมเนี่ยไม่ยอมอัปเกรด ลูกตุ้มเพิ่มเติมฮะกับ damage ที่รุนแรงทำไมไม่อัพอ้าวแพ้เฉย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเราอาจจะเก็บไว้อัพอย่างอื่นได้อีกครับเพราะตอนนี้เนี่ยลูกตุ้มของเรานั้นเนี่ยมันยังไม่สุดครับ ผมอาจจะอยากเก็บไว้เนี่ยอัพอันที่มันมีเรียกว่า ที่มันบวกเปอร์เซ็นต์ให้รถเรานั่นแหละอยู่อันดับที่8เรียกว่า stage นี้เนี่ยมันเป็น stage ที่โหดร้ายทารุณสำหรับผมมากผมเชื่อว่าในอีก19ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่ผ่านอย่างแน่นอนครับ และผมก็ดูจากคลังรถผมเนี่ยดูแล้วครับยังไม่มีรถคันไหนที่สามารถมาแทนรถของเราได้เลยฮะ ดูมัน มีแต่รถกระจอกงอกง่อยไอ้บ้ารถกระจอก นี่แกควรจะมีรถที่เก่งกว่านี้บ้างนะ ถ้าเราลองใช้เป็นอย่างนี้ล่ะ สมมุติ และเดี๋ยวเราอัปเกรดเจ้านี้ให้เต็มเงี้ย มันอาจจะเป็นรถที่เทพมากเลยก็เป็นได้ครับนี่ฮะเราก็พุ่งเทอร์โบถอยหลังไปยิงเขา test ระบบ physical เฉยๆไม่เอาชนะจริงๆ นี่คือความเก่งกาจของรถของข้า ออกก่อนเลย รู้แล้วลืมอะไร ลืมใส่ล้อครับคุณผู้ชมฮะ มาเมื่อกี้ข้าลืมใส่ล้อ คราวนี้แหละข้าไม่ลืมแล้ว นี่ล้ออยู่นี่ เอาละ คราวนี้ครับรถเราก็มีล้อเป็นที่เรียบร้อยฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนระบบ physical ของรถเรานั้นเนี่ย รถเราจะแน่สักแค่ไหนไป นี่ไง ตีลังกายิง ตีลังกายิง อีกสักทีนึงอะหมุนตัวหนี เอาละ เอาละ เสร็จผมเนี่ย ตีลังกาอีกรอบนึงนี่ไงตีลังกาหนีและยิง ไม่เห็นจะเก่งเลยเว้ย นี่ไงตีลังกายิง เพื่ออะไรวะคุณผู้ชมฮะ นี่ไงตีลังกาหลบมันเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะแพ้ทุกคันหรือไม่ รถมันช่างกระปุกลุกและน่ารักจริงๆเอาละครับ มาวัดกัน กูแพ้แม้แต่รถกระจอกกระจอกด้วยเนี่ย ไม่น่าเลย นี่แน่ เอาละครับ คราวนี้ครับโอกาสชนะอาจจะเป็นของเราก็เป็นได้ครับ ดูฮะ ดูครับโอกาสชนะของเราฮะ ชนะแล้วครับคันที่หนึ่งครับ นี่ไง แกโดนข้าแน่ๆ <laughs> รถบ้าอะไรวะกระจอกชิบ โอ้โห แพ้ทุกคันที่เราชนะเลยครับ นี่แหละ จะมีทางไหมที่เราจะสามารถชนะได้มากกว่านี้เนี่ย เรียบร้อยครับ สรุปให้เห็นนะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยทดลองเปลี่ยนระบบ physical ของรถไปนะฮะ เสียศูนย์ครับ แต่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันดีมากเลยนะเนี่ย ของเดิมมันแค่โจมตีเท่าไหร่วะ โดยปกติมันโจมตีเท่าไหร่ไม่รู้อะเดี๋ยวดูแป๊บ ของแบบของเดิมๆเลยนะ ของเดิมๆมันตีแค่ 3,000 ครับ เราใส่นี้บวกเป็น 4,500 ครับ แต่ผมมองว่า กระจอกมากครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย ทำไมเราไม่อัพรถอันนี้วะ โอ้ พลาดไปแล้วฮะ วันนี้มันบวกเปอร์เซ็นต์ให้เบรดเราเยอะมาก เอาละ เราใส่พวกนี้ไปก่อน ใส่กลับเหมือนเดิมก่อนครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ผมเนี่ยควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวและเจียมตัวครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า เราไม่สามารถต่อสู้เขาได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าด้วยความกากของรถเราเนี่ยเฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ทะลวงขึ้นมาใน stage นี้ด้วยอันดับที่1เลยนะเว้ย ไหนดูซิตอนนี้เราอยู่ที่ stage ที่เท่าไหร่ฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะเราทะลวง stage ที่18ด้วยเป็น king ครับอันดับที่1ครับหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ king มา หลายช่วงอายุมากฮะและคราวนี้เราอยู่ stage ที่19เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งการที่ถ้าเราผ่าน stage ที่19ไปเนี่ย เราจะต้องไปลุยกับ stage สุดท้ายครับเป็น Carbon Part นะฮะเรียกว่าเป็น คลาสที่โหดที่สุดใน3โลกเลยก็ว่าได้ครับ stage สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเราผ่านอันนี้ได้ เราจะข้ามไปแต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเราไม่สามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับรถเรามันกระจอกมากครับ เราควรจะรีบเก็บตังค์เก็บเปอร์เซ็นต์ครับหลายคนอาจจะถามว่าโอ้โหพี่มึงเก็บสติกเกอร์ไว้ทำไมฮะอ่ะกูขายก็ได้ จริงๆเนี่ยอยากจะเก็บไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าบางอันเนี่ยมันเก็บไว้แล้วมันสวยไง แค่นั้นแหละ คือบางอย่างเนี่ยมันขายไปแล้วมันหายไปเลย เฮ้ย200ขายแม่งเลยโดนัทเฮ้ยเกะกะ เอาล่ะเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็โห 9,600 เลยอะ ไม่ใช้ยิงอันนี้ผมชอบมากครับผมเก็บไว้ครับกับป้าย stop ฮะ UFO เก็บไว้ฮะแล้วก็ที่เหลือครับเก็บไว้ก่อนครับดูฮะเราก็จะเหลือของบวกนี่ครับนี่ฮะ พวกนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมถึงยังไม่รีบเอามาอัพนะครับบอกเลยว่าผมอ่ะ กะเก็บไว้รอได้ของดีครับดีไม่ดีเราอาจจะได้เปลี่ยนรถคันใหม่ก็เป็นได้ครับนี่ฮะ ผมพยายามตอนนี้พยายามบวกเปอร์เซ็นต์ของรถเราอยู่อ่ะในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังไงก็ตามนะฮะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเนี่ย แนะนำมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับใน EP นี้เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากผมขอเวลาฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกัน สักอาจจะลงเกมอื่นให้คุณผู้ชมได้ดูไปก่อนนะฮะแล้วใน EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดเต็มกับการผ่าน stage ที่ 19 กันไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า